เอาลิเวอร์พูลไล่เพรสซิ่งมาลูกนี้
Mane reacting, Meslier reacting.
โอ้โห ขอตัวช่วยหน่อยโอ้โหจ่ายควายนี่สวยครับโจต้าเข้ากลางมาที่ฟามิโยขออภัยครับตีโก้หัวมันหล่นขึ้นกันครับเตโซขวางออกไปทางด้านขวาครับสวยครับซาร่าจับบอลลูกนี้โดนโหทันทีครับบอสนยังไงครับพ่อแม่พี่น้องจ่ายมาตรงกลางครับทำชิ่ง 1-2 กับเทนคืนให้กับเอเลียตไปก่อนครับฝากไปแถว2ไม่มีครับต้องเคลียร์ก่อนเอาละครับลิเวอร์พูลจะโต้กลับไม่ทันโอ้โหฟิปโปมาดักไม่ได้ให้สั้นที่โรโบเลาะเส้นมาโจต้าบังแล้วก็จ่ายเข้ากลางที่มาเน่ได้พลิกแล้วสวยแล้วครับซาร่าขอบอลทางด้านขวาจ่ายไปสวยครับ ซาร่ามีพื้นที่ครับดวลกับฟิโปซาร่าล็อกหนึ่งจังหวะซาร่าปั่นไหมปั่นไหมไม่ปั่นจ่ายมาเน่ปั่นแฮนด์บอลครับลูกนี้ไอ้ว่างครับ แล้วก็ให้มาที่โชต้าทางด้านซ้ายโชต้าคืนไปก่อนเริ่มกันใหม่ที่เตียโก้ลิเวอร์พูลเริ่มครองบอลได้มากขึ้นครับแบบนี้สวยแล้วครับ มาติปล่ามาเองครับจ่ายกับซาร่าซาร่าให้มาติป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 โอ้โหแล้วจ่อไปลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยลิเวอร์พูลนำ 1-0 ครับ ลิเวอร์พูลนำ 1-0 จากซาร่าครับ ซาร่านำ 1-0 แล้วครับในนาทีที่ 19 ครับ 1-0 ครับโมเมซาร่าโอ้โห สุดยอดครับโมเมซาร่าลูกนี้การทำเกมที่สุดยอดของลิเวอร์พูลของเรานะครับ เทนส์ได้แอสซิสต์ไปครับ เพลงซาร่าขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
Yeah, little
จวดครับพี่น้องจวด
Raphinha. There's no harm at times when there is a little bit of friction between one or two players.
ยังอย่าเพิ่งไว้วางใจครับเดี๋ยวขออีกเม็ดก่อนครับอย่าเพิ่งเฮดังไปหน่อยครับเดี๋ยวทางบ้านเขาตกใจครับ เอา มันครับมันแบบนี้มัน วันนี้มีตำนานของเรามานั่งดูเกมนี้ด้วยครับ
For us, of course,
ร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับเข้าเตียโก้ เข้าไหมครับโอ้โหลำหน้า
it was coming.
โอ้ยแอดปินเฮแล้วเมื่อกี้ข้าแต่โม่หลายสูเอ้ย
I was wondering,
ล้ำหน้าตรงไหนครับโอ้โหล้ำหน้าซาร่า
excuse the pun, Peter, but
เอาละครับแฟนบอลของเราร้องเพลงแล้วทุ่มมาให้ซาร่าซาร่าโดนดักลูกนี้ยังเก็บตกได้ครับโจต้าไปหลุดถึงเส้นหลังครับไม่มาเน่มาเน่จ่ายมาเลยโอ้โห มาเน่
Do you know, it looks like a shocking miss.
โอ้ยลูกนี้
His movement was almost perfect, but with the pace he was trying to put
โอ้ย มาเน่แปรข้ามคานครับโจต้าคืนตรงกลางครับสวยซาร่าจับลูกนี้จ่ายมาทางด้านซ้ายโรโบ ยกมาตรงกลางยิงลูกนี้โอ้ติดแฮนด์บอล ซ้ำได้ไหมเอเลียนยิงโอ้โห บอลอยู่ที่มาติป
happen again.
แทงมาโอ้โหหลุดไปแล้วทางด้านขวามาแม่มาแม่จ่ายมาตรงกลางครับโจต้ารอให้เอเลียนล็อกหนึ่งละดีดลมยิงเรียบร้อยโอ้โห วินฟิลิปคืน
And Harrison.
เหมือน มาเชโล เปียซ่าจะสั่งให้รุกเต็มพิกัดครับลาฟินยาโยนมาลูกนี้อาริซงเบเกอร์มารับครับ
Yeah, I mean, look, Leeds, they're not going to dominate Liverpool for another.
มีพื้นที่ไป
Sadio Mane.
ซาร่าขอบอลมานี่ให้โจต้าต่อยมานี่หลุดมาหลุดเดียวครับหลุดเดียวเอียงเอียงโอ้ย โอ้ย เป็นแค่ลูก คอนครับ
Having dealt with Salah, now
โอ้ยอย่าง วะ
to deal with Matip.
โอ้ย 2-0 ไม่มาสิเทนโยนมาลูกนี้
Alexander-Arnold's take and does downward header.
มาติบเอ้ย อุ้ย เรียบร้อยนี่แน่นี่แน่ฟาบิโย ครับ 2-0
There is an ongoing VAR check.
มีการเช็ค VR ครับท่านผู้ชม เอาอีกแล้วอย่างนี่เฮ้ย
Mane offside.
มานี่ออฟไซด์วะสันเฮ้ย
It's goal side of the goalkeeper.
อย่างอีก
Is he active?
โอ้ยมาเนี่ยมันบ่ได้เล่นได้ลูกพี่
Does he get in the eye line as well?
ได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม
Rafinha.
เฮ้ย
Open and clear on the.
อะไรเนี่ย
I don't think so. I think it should stand.
เดี๋ยวนะครับ
The check is complete and the goal stands.
เฮ้ย ได้ไหมครับ
Relief.
ได้มึงจังสี่เนี่ยแม่ ถ้าดีใจฟาร์มโยแบบนี้ครับ
Taking everything you want.
แฟนร้องเพลงนะครับ
I reckon it's 0 to 60
หลังจากที่เมื่อวานนี้นี่ไปเมื่อเช้าเนี่ย เห็นแต่แมนยูครับโอ้โห
Roberts, Dallas,
คือห้ามแพ้ <laughs> ถ้าแพ้เนี่ยกดดันเลยครับ แต่วันนี้นำ 2-0 แล้วครับท่านผู้ชม
Harrison.
เอาครับลิเวอร์พูลไม่สนแล้วครับติอาโก้สับขาหลอกโจต้าวันนี้เนียนตาจริงๆครับโจต้า
His potential clearance.
ให้กับ ลอบโบติดเครื่องแล้วครับโอ้โหลอบโบ
Power in what was given to
จ่ายให้ กับตีโก้ตีโก้ให้กับลอบโบโดนแย่ไปก็
Liverpool generated it himself.
เอาครับกัปตันทีมแฮนเดอร์สันครับ
Is from top two.
จะลงมาครับเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อย
63 years ago this
ผมบอกแล้วว่าจะได้ลงแน่นอน <laughs> เอาพ่อหมีจ่ายพลาดเฮ้ย ไป
Fabinho,
ฟามิโยมา เก็บตกไว้ได้สวย
he ignored the long and went for something huge.
แล้วจะ โต้กลับโอ้ยโดนเสียบด้านหลัง เฮ้ยอย่าเจ็บดิเฮ้ยขาหัก
This is a bad injury.
เฮ้ย
This is a bad injury.
โอ้ยขาหัก
Elliott is
โอ้ย โอ้ย
player of
เอเลียด
immense talent,
เฮ้ย
extreme promise.
โอ้ย
Craig Pawson,
เฮ้ย
reasonably enough,
โอ้ย
had moved on, possibly didn't
โอ้ย
the coming together.
เฮ้ยอย่าเป็นอย่างเด้อโอ้ยขาหัก
He did, and there was
โอ้ย
alarm.
โอ้ยเสียบเรื่องนี้อย่างเออ
And players from both sides are quickly
โอ้ย
Harvey Elliott here.
โอ้
You'll understand that we're not going to show you pictures.
เฮ้ยอย่าดิ
Really, the world doesn't need
โอ้ย
of the harmed individual. But
เฮ้ย
what to do
โอ้ยสิโตนมันเฮ้ย
is enough to illustrate the
โอ้ ย
to which everyone Who has any sort of vantage point
อุ้ยแม่งเอ้ย
feels profoundly worried.
อุ้ยที่ตัวน้อง
Well, Jordan Henderson has
อุ้ยแม่งเอ้ย
not for that.
อุ้ย อุ้ยมันเสียวคักเลย
Craig Pawson
อุ้ยเสีย
in dialogue with the video assistant referee,
อุ้ย อุ้ยผม
England, over the nature of the challenge.
อู้ตายแล้ว
Truth of the issue is that whilst
โอ้ย
he may or may not have to take disciplinary,
โอ้ยโอ้ย
the greater concern, by far the greater concern,
เอเลียดครับท่าน ผู้ชม อู้แม่งเอ้ยมันก็เห็นแนว นี้
Harvey Elliott,
บอลมันขาด แล้ว
who grew up at Fulham, who really matured with Blackburn Rovers last season.
โอ้
It's red.
ไฟแดงครับคุยแม่ง
Red.
เนี่ย
It felt inevitable.
มาเถียงยังเนี่ยอุ้ย ขาหักนะเนี่ย อุ้ยท่านผู้ชมโดนหาหมอกครับอุ้ย
A party
โอ้สงสาร
guiltier, I'm sure, than he wanted to be.
น้องมันจริงครับอุ้ยอย่างวะ
But his challenge deemed unacceptable
โอ้ยแม่งเอ้ยมึง
after consultation between the referee and video assistant referee,
บอลมัน ขาดไปแล้ว บอลเขาเลี่ยงไปแล้ว
and having himself come on as a substitute, he was down the
โอ้ยคุยเอ้ย อุ้ย
And to be honest, Peter, I think
โอ้ยขออย่าเป็นอะไรมากครับ
Pascal Struijk is devastated, not because of his red card, but because of what
อุ้ย ใบแดงครับแน่ๆครับ
Harvey Elliott
ใบแดงแล้ว
is suffering.
คือภาพไม่ได้ถ่ายเลยครับเพราะว่ามันน่ากลัวมากคือตอนน้องล้มไปนะครับเขาเสียบ
Whilst Patrick Bamford continues to debate, I doubt there are many, in truth, I doubt there are many
อุ้ย โอ้ ขอดูโอ้ไม่กล้าดูภาพช้าครับคือ
are in a position
โอ้ น้องมันกำลังเล่นดี
objectively to consider that challenge without seeing it back. A lot will have had a glance.
โอ้ย โอ้สงสารมาก ครับน้องมันกำลังเล่น
You're right, Jim,
ดีเลยครับ
he's not actually worried for himself, he's worried for Harvey Elliott.
Absolutely.
เจเกนคล็อปแบบเศร้าเลยครับโอ้ทุกคนช็อกเลยครับ
Yeah, I think he's receiving a certain sympathy from some of the Liverpool players too.
โอ้ช็อก เลย
I mean, Van Dijk's got his hand on his
โอ้ย
That's nice, yeah.
shoulder now, and
Too touched a bit.
yes, it is. Yeah. I mean, sometimes, look, you go into challenges and there's no intent to cause that kind of damage, but it happens.
โอ้ผมสงสาร โอ้ ตอนนี้ น่าจะเจ็บ
Well, the fury,
หนักมากครับ ท่านผู้ชม
in a sense, has gone out of the equation now.
แต่
The fury has certainly gone out of that moment.
คือ ซาร่า มา ดูแล้วซาร่าเงย หน้าหนีอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้อง
Virgil van Dijk deserves all the credit for that, understanding a fellow pro, a fellow countryman.
หักนะครับ โอ้ย น่าจะเจ็บหนักมากครับเพราะว่า ทุกคนเห็นสภาพเจ็บแล้วก็
Strap must technically,
หันหน้าหนีแล้วก็ปิดหน้านะครับ
that is correct within the sporting context of the game.
เจเกนคล็อปแบบเศร้าเลยครับโอ้โหน้องกำลังเล่นดีนะโอ้โห
Klopp is understandably worked up.
ขาหักหรือเปล่าครับต้องดูอีกทีนะครับแต่ผมเห็นภาพเมื่อกี้แบบ
Stoppage is now
มันรู้เลยนะฮะ
just part of 4 minutes long. I think it's going to be a little while longer. Harvey Elliott, I'm sad to report to you, is
อุ้ยอย่างวะคือเห็นแนวนี้
now being lifted onto a stretcher.
เจงคล็อปโอ้โหน่าสงสารจริงครับท่านผู้ชม โอ้ยเอเลีย โอ้ย
And Henderson forward, Thiago
จากบอลลูกนี้เตโก้ ล็อกเข้ามา
and Mane!
เรียบร้อยยิงจนได้บักมาเนโก 3-0 โอ้โหลูกนี้ครับ เตียโก้แม่งโคตรนิ่งครับมาเน่เอาจนได้ครับเอาแน่บักมาเน่สุดยอดครับโอ้โห 3-0 มาเน่ยิงจนได้ครับท่านผู้ชมโอ้โห นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เดี๋ยวมาพบกันกับข่าวลิเวอร์พูลกับแอดมินเมงนะครับสวัสดีครับ yes สะใจวาย 3-0 พรุ่งนี้เรายืดอกเลยนะครับพรุ่งนี้เรายืดอกนะครับเพราะว่าเราเก็บ3แต้มครับแล้วก็สวยหรูด้วยเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ yes yes สะใจ